โอ้ชุ่มชื่นขนาดนะครับเด้อ กะพาเบิ่ง ระเบียงแต่ว่าเมื่อใดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอีกรอบนะครับ ทั้งนอกด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ ว่า เวลาทาสีแล้วมันเลี้ยวจากข้างนอกนี่เป็นยังไงเลี้ยวจาก มุมมองข้างในสิเป็นยังไงนะครับบางคนมื้อนี้กะนะครับ
ครับสู้ลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ
สิมาอัปเดตนะครับ เด้อเบิ่งนะครับ ซานนะครับ เด้อริมน้ำนะครับพี่น้อง ตอนนี้กะครับผม กะได้ ครับแผ่นนี่แหละแผ่นปูมาแล้วนะครับ4แผ่นนะครับเด้อเพราะว่า ปกติกะคำนวณว่าเอา3แผ่นนะครับ แต่ว่ามันมีเศษนะครับ ทางขึ้นนะครับเด้อนี่เราก็ต้องซื้อมาเพื่อ ทางขึ้นน้ำนะครับนี่ แล้วก็เป็นนะครับส่วนระแนงนะครับกั้นนะครับ เพื่อว่าเด็กน้อยนะครับเด้อนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ละระแนงนะครับ เพื่อว่าเด็กเด็กน้อย นะครับ ลูกหลานมา นั่งเล่นมาแล่นเล่นกับเพื่อว่ากัน มันตกน้ำนะครับเด้อนี่ เป็นระแนงเชื้อรานะครับ ม้วนหนึ่งนะครับก็มีอยู่5แผ่น แผ่นละ300กว่าบาทนะครับตัวนี้ เบิด2ม้วนพอดีนะครับตัวนี้ ก็เบิดประมาณ700น้อยๆนะครับ นี่ครับ ก็เป็นระแนงนะครับ2มัด700กว่าบาท ส่วนไม้นั่นก็หาในนาเฮานะครับ ผม ไว้ถ้านั่งเล่นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ที่เห็นว่างอยู่สิคือฝนมันตกทุกมื้อนะครับ นี่กำลังนำมาอีกแล้วครับว่างหันกับลิ้นมานะครับ ทุกมื้อเลยครับอยู่นี่ จนเบิ่งน้ำนะครับน้ำที่เลี้ยวเห็นนี่คือได้จาก นะครับ ถนนนะครับเด้อมันตกนะครับแล้วมันก็ไหลลงมานะครับ น้ำคือเต็ม เต็มนะครับ ที่มันขุ่นๆย้อนมันไหลมาจากถนนนะครับ นี่แหละ นี่ก็พาเบิ่ง นะครับ ระเบียงนะครับ หรือว่าซานนะครับ ริมน้ำเอาไว้นั่งเล่นนะครับ โดย มีห่มนะครับผักมะลุ่มหรือว่าผักอีหุ่มแบบพี่น้องภาษาอีสานเขาเอิ้น ครับ เป็นลมเป็นเงาเขานะครับ นี่ก็เป็นอันนี้ความหนานะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆเด้อ นี่นะครับก็หาพี่น้องอยากเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับเด้อ ในการได้ ก่อสร้างนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดีกว่าไม้ ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าสิถูกกว่าไม้หรือแพงกว่าไม้นะครับ อันนี้มันแผ่นหนึ่งครับ15มิลนะครับเด้อแผ่นละ600กว่าบาทนะครับนี่ แผ่นหนึ่งนะครับเด้อนี่600กว่าบาทนะครับ กะกว้างเติบนะครับเด้อนี่15มิลก็หนาเติบนะครับเด้อนี่ หนาเติบนะครับ ตากฝนตากลมได้นะครับ แต่ว่าผมก็สิใส่สีนะครับทาสีเอานะครับเด้อ ทาสีเพื่อว่าให้มันนะครับ บ่ขึ้นในอันนั้นนะครับ ขึ้นล้านะครับเด้อเอาใส่สีนะครับ สีในการทานะครับนี่แหละครับพี่น้อง ก็ดีนะครับเด้อแผ่นเรียบดี คืออย่างเขาเอาปูนมานั่นเลยนะครับ นี่แหละ ส่วนสีเขากะนี่แหละ เอาสีเขียวนะครับนี่สีเขียว พี่น้อง สีเขียวนะครับ แบบ สูตรแบบผสมน้ำนะครับเด้อตัวนี้ เพราะว่าถ้าเอาสูตรแบบผสมน้ำมัน มันสิมื่นนะครับ เวลานั้น ถึกน้ำถึกหยังมันสิมื่นผมก็เลยเอา แบบสูตรผสมน้ำเปล่านะครับ ตัวนี้ เป็นสีเขียวนะครับเด้อสีเขียว เพราะว่ามันสิบวก กลมกลืนกับนะครับสวนเกษตรเฮานะครับเด้อหม้องนี้ นี่แหละระแนงเฮาเบิด2ม้วนครับ700กว่าบาท แต่ว่าตัวนี้นะครับ แผ่นหนึ่งมันผมซื้อมา4แผ่นนะครับ ก็3,000กว่าบาทนะครับนี่3,000กว่าบาท มาปูนะครับเด้อ นี่ หรือว่าผู้ใดอยากใส่โครงเหล็กก็ได้นะครับนี่หม้องนี้ใส่โครงเหล็กสีดำก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ โครงเหล็ก นี่ อันนี้คือรอบในนะครับเด้อรอบนอก รอบนอกเดียวนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งมาจากไกลนะครับเด้อ นี่ก็คือ บ่ได้เฮ็ดแล้วก็คือเพราะว่าฝนมันตกทุกมื้อก็เลย หยุดการนะครับ ก่อสร้างเลยหยุดการนะครับเฮ็ดงาน ไปก่อนนะครับเด้อ นี่แหละ เป็นไม้ฝาเชลาดนะครับนี่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกไม้ทั้งหมดนี่ผมว่านี่เบิดหลายหมื่นอยู่เลยครับนี่ผมว่าถ้าเป็นไม้ แม้กระทั่งพื้นปูเป็นไม้จริงๆก็สิแพงนะครับ ผมว่าเอาแบบง่ายๆเฮ็ดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเฮาเรียกที่ไทย เอาสีมาทานะครับ สีมาทา ปูได้เร็วพร้อมแล้วก็เอาสีทา นะครับ ถ้ามันในอนาคตถ้ามันสีมัน จางหรือมันหลอกมันหยังก็สุดแล้วแต่มันเฮาก็ เอามาทาใหม่ได้อีกนะครับนี่ตัวนี้เอาสีมาทาใหม่ได้อีก นะครับ เพื่อว่าให้มันคงใหม่อยู่คือเก่านะครับ แต่ว่าก็สิโดนเติบอยู่ที่พี่น้อง ไอ้พวก สีมันจังสีนะครับ จางหรือว่าหลอกล่อนนะครับ ก็ กระติกหนึ่งก็500นะครับกว่าบาทเอามาทานะครับ นี่นะเดี๋ยวที่พาพี่น้องเฮานะครับ ย่าง ไปเบิ่งบริเวณโดย รอบนอกนะครับ ว่ามันสิเป็น สีสันหรือว่าลักษณะแบบใดแม่พี่น้องเบิ่ง ฝนตกนะ ฝนตกมันก็ ต้นไม้มันก็ชุ่มชื้นขนาดแล้วนี่เบิ่งแต่ว่าอีหยังเป็นอีหยังพี่น้อง มันก็ขึ้นเบิดแล้ว นะครับเป็นหม่องเพราะว่าเฮาก็สิปูฮอดพี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ปูฮอดพื้นเวลาย่างก็ย่างขึ้นไปนะครับข้างต้นนั้นนี่แหละ แล้วก็สิกาดไม้อีกนะครับแล้วเนี่ย เราสิพาย่างไปเบิ่งนะครับเด้อ นี่เป็นบักพริกนะครับเด้อปลูกพริกกะเลียงปลูกนะครับกำลังถือฝนกำลัง ขึ้นนะครับงามแน่ขี้ไร่แน่ <laughs> นั่นก็เป็นบักไอ้พริกตู้นี่พี่น้อง เอามันเหน็บๆไว้นะครับในห้าง ระหว่างทางพี่น้องเบิ่งพริกตู้ ถือฝนครับ พริกกะเลียง นั่นก็ผักหวานกำลังขึ้นนะครับเด้อ นี่กำลังแตกยอดแตกดอกนะครับเนี่ย กะเหรี่ยงนี่ดกเบิ่งดอกเขาครับ ดกแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ผมเด็ดยอดเดียวนะครับ พริกกะเหรี่ยงแล้วก็ปลูกใหม่อีกนะครับนี่เด้อหมู่น้อย อยู่ในกระถางเดียวกัน ถ้าปลูกพร้อมกันก็ใหญ่ทันกันแหละพี่น้องแต่ว่าเฮา นะครับบ่ได้ปลูกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวกำลังแตก ใหม่ส่วนตัวนี้นะครับ กำลังขึ้นก็มีเต็มเลยเดี๋ยว นี่ก็ ขึ้นเต็มเลย ดอกกำลังสัดขึ้นหมู่นี้ก็เพิ่งปลูกไปอันนี้ก็เพิ่งปลูกเหน็บไปมื้อเช้านะครับนี่งามไว้ครับนี่ มีอยู่กี่ต้น4ต้นครับที่เฮาเหน็บไปเห็นมัน งามเลี้ยวครับนี่เห็นบ่ พริกกะเหรี่ยงหมู่ที่นะครับ หมู่นี้ก็ นี่ งาม เบี้ยกำลังงามนะครับ แตก ถือฝนมันก็แตกปานหยังนะพี่น้องเบี้ยพริกไว้นี่ไหม อันนี้เป็นเบี้ยบักพริกกะเหรี่ยงนะครับเด้อนี่อันนี้เป็นสูตรตำเอานะครับ อันนี้ผมเก็บเอาลูกแดงๆนะครับที่มันสุกนะครับ ที่ว่ามันสดๆอยู่นะครับเด้อเอาไปตำเลยนะครับพี่น้องตำกะละเอียดเติบจักหน่อยนะครับ เปียกมันนะครับเด้อในมันจะละเอียดหลายนะเพราะแตกเอานะครับ นี่ เสร็จแล้วเรากะนะครับเอามาหว่านเลยนะครับเด้อนี่ หว่านเลย มันกะนะครับจังซี่แหละ มีอยู่สองห้างนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกจนว่าครับโครงการว่าจะเอาไปปลูกในป่าผักหวานดอกอะบริเวณรอบสระนะครับนี่ เพราะว่าป่าผักหวานมันก็มีห่มมีเงาหลายหลาย หลายเติบแล้วก็สิเอาไปปลูกทดลองเบิ่งในป่าผักหวานนะครับพื้นที่ว่างนะครับเด้อใต้ห่มใต้เงาป่าผักหวาน นี่ครับแล้วก็ที่ปลูกรอบบริเวณสระนะครับขุดขุดขุดแล้วก็ เหน็บมื้อเช้าก็ได้หลายสิบหลุมเติบนะครับนี่มื้อเช้า ส่วนทางนั้นนะครับเห็นบ่อันนั้นก็สองห้างที่เฮาหว่านไว้แล้วเฮาปลูกนะครับ แล้วก็หว่านไว้แล้วรุ่นที่3ก็มีนะครับอันนั้นเป็นรุ่นแรกนะครับเฮาปลูกไว้นะครับ เป็นบักพริกที่เฮากาไว้แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายดอกเป็นรุ่นแรกอันนี้เป็นรุ่นที่2ก็สิได้หลายเติบอยู่นะครับพี่น้อง รอเวลาให้เขาใหญ่นะครับนี่ต้นนี้ มีอยู่2ห้างแล้วก็ห้างที่3เป็นบักพริก ไอ้บักพริกไอ้นั่นนะครับบักพริกเคี้ยนะครับเด้อห้างที่3อยู่ห่มพุ่นนะครับพี่น้อง ก็หว่านหลายเติบจักมันสิได้น้อยหรือได้หลายก็บ่รู้นะครับเด้อ นี่ห้างแรกเฮาก็ปลูกนะครับอยู่นำ นี่ล่ะ นำใบนี่ล่ะ กระบะนี่นะครับหลายเติบแล้วนะครับ นี่ล่ะมันก็ขึ้นมาจังซี่เลยพี่น้องมีต้นงามขี้ไร่ ลดหลั่นกันไปนะครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านข้างนะครับเด้อ <coughs> ของนะครับ ซานริมน้ำนะครับเด้อ นี่ทางเข้า หน้าเฮา นี่ มีเงินก็อยากลาดปูนมาเลยพี่น้อง ตรงข้างหน้าเฮาก็สิเอาเสานะครับมาฝังแล้วก็สิเฮ็ดประตู ค่อยๆพัฒนาไปนะครับนี่เด้อ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องอันเด้อ เนี่ยอันนี้เบิ่งจากด้านข้างนะครับหลังจากเฮาเบิ่ง ข้างในที่บ่ทันได้เสร็จนะครับเดี๋ยวมื้อมันเสร็จเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกนะครับเด้อตอนที่เฮาปูเสร็จแล้วก็ทาสีนะครับมันสิออกมาเป็นแบบใดนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ เห็นไหมพี่น้องอันนี้ ด้านข้างด้านหน้านะครับ ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้า อันนี้เดินอยู่ถนนหลักถนนหลวงแล้วนะครับนี่ เห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือด้าน หน้านะครับนี่ เบิดอยู่2มัดนะครับแล้วก็พื้น4แผ่น3แผ่นกว่านะครับเราก็เลยซื้อมา4แผ่นนะครับนี่ ความหนาก็15 มิลนะครับเด้อตัวนี้ หาซื้อได้นะครับตามร้านวัสดุครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับเด้อหลังฝนตกอะ โอ้ชุ่มชื้นขนาดนะครับเด้อ กะพาเบิ่ง ระเบียงแต่ว่าเมื่อใดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอีกรอบนะครับ ทั้งนอกด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับว่าเวลาทาสีแล้วมันเลี้ยวจากข้างนอกนี่เป็นยังไงเลี้ยวจาก มุมมองข้างในสิเป็นยังไงนะครับบางคนอาจ พี่น้องบางคนอาจจะไปเป็นตัวอย่างนะครับหรือว่า ผู้ใดที่เฮ็ดดีก็นี่ก็นะครับอัปเดตหรือว่า ส่งตัวอย่างมาให้เบิ่งก็ดีคือกันนะครับเด้อ ครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดนะครับ ของประหยัดที่สุดนะครับเด้อ อยากมีหม่องนั่งเล่นนะครับ หน้าสวนพอได้นั่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะครับ รถแล่นไปไถมานะครับก็ได้เห็นนะครับอันนี้เป็นบริเวณหน้าสวนเฮาเด้อครับเด้อเฮาก็ค่อยตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับที่แรกเอาหน้าสวนก่อนนะครับ อีกจักหน่อยเฮาก็นะครับไล่ไปในสวนเฮานะครับเฮ็ดไปทีละหม่องทีละบ่อนนะครับไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าสวนนะครับเด้อ นี่ครับวัชพืชหรือว่า <laughs> พืชต่างๆเต็มเลยนะครับพี่น้องนี่ นะครับบรรยากาศนะครับ บ่าย 3เลยพี่น้องเด้อเผลอแป๊บเดียวบ่าย 3แล้วนะครับ นี่ หน่อไม้ก็กำลังขึ้นนะครับเด้อ นี่แหละเป็นจุดเป็นจุดต่างๆนะครับ ได้ปลาอีกจักตัวบ่เดี๋ยวนี้ เป็นตาได้กินแกงส้มบ่มื้อแลงฮะ ปลานิลหรือปลาหยัง เต้ ตัวใหญ่บ่ซ้ำฝ่ามือบ่ เต้ ตัวเอามันได้อยู่ดอก ตัวเอาค่อยได้กิน ถ้าวานมันบ่ทันมันดอกมันลึงแหเบิดแล้ว นี่พี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเตียวไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ